แม้ช่วงนี้การค้าขายงานเครื่องปั้นต่างๆภายในชุมชนบ้านหนองสโหน ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา จะค่อนข้างเงียบเหงา อาจเพราะเพิ่งเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวยังไม่มากนัก และอีกอย่างน่าจะมาจากกำลังซื้อในตลาดมีน้อย เศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นต้องประหยัดการใช้จ่าย ยิ่งเป็นสินค้าตกแต่งเกินความจำเป็นต่อการดำรงชีพจะขายยากมาก อย่างไรก็ตามในส่วนของงานปั้นที่ฮิตตามกระแสอย่างเช่นรูปปั้นซุปเปอร์ฮีโร่หรือตุ๊กตาต่างๆอย่างหมีเนย ลาบูบูก็ยังพอขายได้ ล่าสุดที่กำลังฮิตจนต้องหาซื้อกันแทบไม่ได้ ต้องสั่งจองกันจนแทบทำไม่ทันนั่นคือรูปปั้นน้องฮิปโปหมูเด้ง ซึ่งตอนนี้แทบไม่มีงานว่างให้ได้เห็น ปั้นได้เท่าไหร่ก็วางขายหมดแทบจะทันที จนตอนนี้ต้องมีการออเดอร์สั่งจองกันข้ามปีเลยทีเดียวอย่างเช่นที่ร้านพระคุณหินทรายของคุณนิสลารัตน์ภูคัง อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งปั้นรูปปั้นน้องฮิปโปหมูเด้งหลากหลายขนาด เพื่อส่งขายให้กับลูกค้าที่มาออเดอร์ และกำลังขึ้นรูปไว้อีกหลายสิบตัว แต่กลับเหลือรูปปั้นที่ทำเสร็จลงสีตั้งเอาไว้เพื่อให้ลูกค้าได้ดูแบบเบื้องต้นหน้าร้านเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น คุณนิสลารัตน์บอกว่า ตอนนี้ต้องพักงานทุกอย่างเพื่อมาปั้นน้องหมูเด้ง เพื่อส่งให้ทันตามออเดอร์ของลูกค้าเพราะเป็นงานกระแสที่มาแรงมาก ตอนแรกก็มีลูกค้าที่รู้จักสั่งทำมาเพียงตัวเดียว แต่เมื่อมีลูกค้ารู้ว่าตนเริ่มปั้น ก็พากันสั่งออเดอร์เพิ่มขึ้นมากหลากหลายขนาด เจ้าละ ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัว จนตอนนี้มียอดสั่งจองข้ามปีหลายร้อยตัว จนต้องปิดรับออเดอร์และหยุดงานปั้นอื่นทุกอย่างไปโดยปริยาย เพราะไม่สามารถทำได้ทัน
งานตอนนี้ก็คือทำไม่ทันแล้ว
อืม
จนต้องปิดรับออเดอร์ไปแล้วนะตอนนี้ถึงปีใหม่
โอ้ยาวถึงปีใหม่เลย
ใช่ค่ะ
หมูเด้งทำไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมพี่ถามคร่าวๆเราได้ไปกี่ตัวละหมูเด้ง
โอ้
จำได้ไหม
เยอะค่ะหลายหลายตัวแล้วแต่ถ้ายิ่งเป็นลาบูบูนี่เป็นหลายร้อยตัวพันตัว
อืม
จ้ะเพราะหนู
ตัวหนึ่งก็ตกเฉลี่ย
ตัวละ
อืม
แปดร้อยเก้าร้อย
ขึ้นไป
ใช่ค่ะแต่ลูกค้าเอาเต็มรถก็จะมีในช่วงที่แบบว่าจัดโปรให้ลูกค้าหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอย่างไซส์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยประมาณกี่ฟุตอะไรยังไง
ตัวนี้จะสูงอยู่ที่แปดสิบนะคะ
อืมแปดสิบเซน
แปดสิบช่วงช่วงช่วงปากไปหาหางเขาก็จะอยู่ที่แปดแปดสิบเนาะ
อืม
แปดสิบซมตรงรอบนั่งตรงเนี้ยสี่สิบ
อืมลองบอกตัวนี้เท่าไหร่ปั้นอยู่เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้อยู่ที่พันสองค่ะ
พันสอง
ใช่
โอ้ไม่แพงนะ
ถูกมากใช่ไหมคะ
อืมถูกมากเลย